คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมก็มาเจอกันอยู่ในช่วงเวลาสามทุ่มตรงนั่นเองนะครับทุกคนมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี หรือคนดูนะครับขอมาว่าเอ่อขอเกมแมว bet ยี่สิบหน่อยก็คือค่าย พี จี นั่นเองนะครับเขาขอมานะเราเราจัดให้นะครับ bet ยี่สิบก็เป็นเกม Lucky Neko นำโชคนั่นเองนะครับก็อยู่ในค่าย พี จี เนาะเดี๋ยวมาดูกันในช่วงเวลาอ่าสาม สามทุ่มอย่างนี้เนาะก็ติดติดขัดๆอีกแล้ว <laughs> อ่ะ bet ยี่สิบพอดีเลยนะครับเข้ามาทุนแปดร้อยนะครับไปเลย อืมก็ bet ยี่สิบยาวๆเลยแล้วกันเนาะ มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงวันนี้ผมบอกแล้วนะว่าเดี๋ยวจัดให้ เอฟ ซี หน่อยนะครับเมื่อวานผมเล่นตามใจฉันนะวันนี้จัดให้เต็มๆใครขอมาได้ดูแน่นอนนะครับ อันนี้เขาขอมาว่าเกมแมว bet ยี่สิบนะหลายวันแล้วนะครับก็จัดให้ก่อนเลยเดี๋ยวต่อไปเจอกันเกม Jungle Delight หรือเกมอ่าเกมกระรอกนะครับผม เอา scatter ว่ายังไง ตรวบเขาให้ได้เอ้ามาครับผมทุกคนเฮ้ย มีต่อเอ้ามาอีกหนึ่งตัว โอ้โหยังสุดเอ้า scatter โอ้โหหกตัวทุกคน เอาแล้วจังหวะนี้ เอา หน้าจอตกนะครับเนี่ย ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs> โอ้โห เข้าทั้งที หน้าจอมองไม่เห็นนะครับทุกคนขออภัยด้วยแล้วกันนะ ผมเองก็เล่นช่วงนี้เล่นอยู่ในโทรศัพท์นะครับก็ขออภัยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าได้เท่าไหร่เนาะ เอาซ้อนหรือเปล่า โหแบบว่า scatter เข้าเองเฉย อือหือ ซ้อนไว้เนี่ย โอ้โหเลยไปแล้วครับทุกคน น่าจะไม่ได้นะได้แค่ลุ้นนะครับแบบนี้โอ้โหเลยไปอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับคูณหกไป โอ้โหคูณอีกอือหือได้แค่คูณ เออสวย จัดไปร้อยสี่สิบครับเอามีต่อด้วยทุกคนอีกสองร้อยยี่สิบสี่แล้วก็ไม่มีต่อนะรวมไปที่สามหกสี่ครับรอบนี้โอเคยังเหลือตั้งแปดรอบ ยังไงก็แตกบอกเลย เก้าสิบหกครับ โอ้เสียดายยอดเงินมองไม่เห็นนะทุกคนขออภัยด้วยนะจังหวะนี้คือไม่ไม่ปรับไม่ปรับไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> เล่นในโทรศัพท์ไม่เหมือนคอมนะคอมยังเอฟเฟกต์เยอะนะครับ อันนี้มันทำไม่ได้ก็คือต้องรอจบ free game อย่างเดียวเลยแล้วมาดูว่าได้เท่าไหร่เนาะ ตวบเขาให้เจ็ดร้อยหกสิบครับแล้วก็ หมีต่ออีกพันสี่ โอ้โห นี่ถ้าสิบมาอีกทำไงเนี่ย เอาเรื่องทุกคน หลายพันอยู่นะ ดอกนี้ไหล โอ้โห จบแล้ว เงินรางวัลก้อนโตทุกคน มาได้ไงครับเนี่ย super mega ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยังเหลืออีกตั้งห้าหมุนแน่ โอเค ไปดูกันต่อนะ ช่วงเวลาสามทุ่มนะทุกคน โอ้โห มาดีจริง บอกเลยว่าคึกเลยนะ เจอแบบนี้ <laughs> เอาแล้วไง มีอีก เอาหูยเกือบจะคูณสามสิบแล้วครับ คูณมาอีกแล้ว คูณสามสิบสี่ เอาเฮ้ยซ้อนไหมอะ รอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โห ไม่มาว่ะ ก็สุดสุดมากๆเลยแหละ ทุกคน เงินรางวัลรวมไปที่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะได้หมุนแล้วเข้าเองขนาดนี้นะครับ ทุกคนเข้าตั้งหกตัวเนี่ย scatter ตอนนี้เป็น ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองวัดใจเอา สามร้อย กว่าบาทเนี่ย เล่นต่อดูว่าได้เพิ่มไหม ถ้าไม่เพิ่มเราเราว่าจะถอนกันสัก ห้าพัน แล้วกันเนาะครึ่งหมื่นนะครับ โอ้โห เปิดบินได้ดี เปิดหัวเขาเรียกว่าเปิดหัวได้ดีนะครับ แบบนี้ เฮ้ย สามร้อยหกสิบ จัดไป ซูชิไม่มานะช่องแรก โอเคได้พัด ถ้าเปลี่ยนเป็นคิวนี่สวย เอ้าได้อยู่ เปลี่ยนแบบนี้ก็สวยอยู่ เท่าไหร่ครับเนี่ย ไม่มีตัวคูณนะ แมวไม่มาเลย โอ้แมวคูณ ตอนนี้เป็น ห้าพันหก แล้วนะครับทุกคน น่าจะได้ถึง หกพัน ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ทุนเรามา แปดพัน เอ้ย แปดร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า เล่นให้ได้ ห้าพันแปด อะ แปดร้อย เป็นเงินทุน ห้าพัน เป็นกำไรนะครับทุกคน ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เราก็ชอบรันอยู่แล้วด้วยนะ สำหรับ Tomorrow เองก็เล่นให้แตกอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเรามาเล่นเราก็จะเอากำไรนั่นเอง <laughs> แต่ก็บางครั้งมันไม่ได้จริงๆ แล้วก็ต้องยอมไปครับ อือหือ โอ้โห เสียดายนะ กรอบทองสามตัวเลยนะเมื่อกี้ อื้อหือ พัดหน้ามาช่องแรกมากเลยนะครับ เอามาหรือเปล่า scatter เอามาครับผม เฮ้ย ช่วงเวลานี้เนี่ยนะ เข้า scatter รัวๆเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวไปลุ้นกันนะ สิบ สิบหมุนนี้นะครับ โอ้โห มาได้ไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ โอเค รอบนี้เข้ารอบนี้น่าจะไม่ไม่หนักนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะมันจะสุดเกินไปหรือเปล่า เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะทุกคน เพราะว่าผมเองก็เล่นให้แบบ เนี่ยเห็นเห็นกันเลยนะครับ ทุกคนว่าช่วงเวลานี้เกมนี้เป็นอย่างนี้จริง ๆนะครับ แต่อาจจะจังหวะเนี่ยอาจจะไม่เป็นแบบผมทุกคนนะ ผมบอกเลย โอ้โหดูแมวดิ โอ้โห หน้าลายไม่เข้าอ่ะ โอเคได้เพิ่มมาอีกกี่ร้อยเนี่ยสามร้อยสี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเอ่ย ห้าพันแปดพอดีเลย ทุนแปดร้อยกำไรห้าพันเอาเป็นว่าพอดีกว่าครับทุกคนพอแล้วนะ แอดพอใจมากๆแล้วนะครับ แค่ได้แค่นี้คือได้ครึ่งหมื่นนะเอาง่ายๆว่ากำไรครึ่งหมื่นนะ เราทุนแปดร้อยนะครับ โอเคก็คนที่ขอมานะครับ ผมเล่นให้ดูแล้วนะว่า bet ยี่สิบประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมเองได้ถอนไปแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ทำให้ได้ถอนนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่อง Tomorrow นะครับทุกคน โอเค วันนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันถอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบายครับผม